ใจเราคิดตรงกันแล้ว ใจเราคิดตรงกันฉันคอยบอกเธอประจำทำไมไม่เคยรู้ บอกเธอย้ำเตือนเธอแล้ว บอกเธอย้ำเตือนเธอฉันคอยบอกเธอประจำกระซิบที่ข้างหู ต้องทนกับความทรมานกับการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ ปล่อยกายและใจให้เบิกบานอยากกลัวเธอฉันไม่ทำร้ายใคร No.
หากวันใดที่ฉันไม่แค่ไม่ใส่ใจ เธอก็ไม่รู้ความจริงเป็นอย่างไร ได้แต่เสียใจ และเมื่อเธอได้รับข้อความที่ส่งไป เธอจะได้เห็นรักฉันที่ข้างในอยู่เต็มหัวใจ
มันมาจาก คำอุทานว่าเยอะแล้ววันนั้นต้องเป็นโชว์แรกของเราที่เล่นที่ A-BAC ไอเหน่งก็บอกว่าเฮ้ยคนจัดงานเขาถามมาแล้วว่าชื่อวงมึงอะชื่ออะไร เอางี้ว่าอะไรเฮียเอา The เอาเยอะเนี่ยเขาเติม the ข้างหน้าแล้วเติม s ไปข้างหลังมึงเปลี่ยนได้เป็นภาษาอังกฤษให้สวยๆหน่อยโอเค The Yers
ต้องทนกับความทรมาน
โอเคตกลงตามนั้น
กับการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ